นี่เดิน เดินมาเดินมาเราจะมาหาเด็กๆ เอ๊ะเด็กๆอยู่ไหมนะ ไม่เจอนะ ยังไม่เจอใครเลย ยังไม่เจอใครเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราเอามะม่วงเขาก่อนนะ นี่มะม่วง นี่มะม่วงลูกอย่างใหญ่ แต่ว่าเรายังไม่ได้ยินเสียงเด็ก แสดงว่ายังไม่มีเด็กแน่ๆเลย ดูนะคะ อ้าว แต่ว่ามีเจ้าของมานอนอยู่ตรงนี้หนึ่งคน เอ๊ะ ส่งไปสิว่ามี เอ๊ะยังไม่เจอ ยังไม่เจอ อุ๊ย เจอมะม่วง แต่เรายังไม่เจอเด็กเลย ถ้าไม่มีเสียงแสดงว่ายังไม่มีเด็กหรอก เอ๊ะเราจะเจอไหม เอ๊ะนี่ก็เจ้าของสวนมานั่งทำอะไรอยู่เนี่ย เอ๊ะนี่ตัวอะไรเนี่ย นี่ตัวอะไร อ๋อ กอไผ่อันเนี้ย ยังไม่มีเสียงใดๆทั้งสิ้นเลย นี่นะคะ เอ๊ะ ปุ๊ดปุ๊ดยิ้มหน่อยสิลูกพี่ อ้าว นี่ เอ๊ะน้องเพไม่อยู่ น้องเพไปไหนนะ เอ๊ะเจอแล้ว ยิงฟัน